16,000ลูเมนครับ วันนี้มีทั้งเฮียปู ยิ้มยิ้มภาพยนตร์ชัยภูมิก็มาครับอดีต เด็กหน่วยเก่าของแอดเทวดาครับป๋าปูยิ้มยิ้มนะครับผมแกก็มาให้ความรู้คำแนะนำกับน้องๆทีมงาน นั่นแก ก็ยังนั่งให้กำลังใจหลวงตาอยู่ครับผม ต้องหาวิธีแล้วหลวงตา อันนี้หัวฉายของใครนะหลวงตา
ของเนี่ยกำลังคุยเรื่องราคาอยู่
ของเฮียแมน อ๋อของเจ้าหนึ่งเหรอ คล้ายๆไอ้แม็กเหรอ
บรรยากาศนี้หน้าจอนะครับตอนนี้ลมตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงสักสองเพลงก่อนแล้วกันครับ
อู้ จอนี้ก็ต้องจ้างค่าจ้างเป็นแสนแล้วครับ เพราะมันใช้เวลาครับ โอ้เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย โอ้แต่น้อยเล่นเพลงลิขสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวไปหาดูใกล้ๆจอก่อนอย่าเพิ่งฟังเสียงแล้วเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ครับต้องหลบก่อน หลบไปอยู่ใกล้ๆจอดีก่อน มันใช้เวลาติดตั้งประมาณมาติดตั้งก่อน2 วันนะครับ แล้วก็เก็บ ฉาย1 วันแล้วก็เก็บอีก ประมาณ1-2 วันนะครับ เฉพาะโครงจอนี่ก็ใช้เวลาเป็นวันแล้วครับเก็บ เอาดึงช่วยดึงจอออกห่างจากนี่ เอา เอาใจช่วยทีมงานครับผม
เอาอย่างนี้ช่วยกัน เอาอย่างนี้ช่วยกันดึงผ้าจอออกมานี่แล้วหาคนดึง คนดึงกี่คนคนดึงกี่คน เดี๋ยวต้องช่วยกันครับไม่งั้นมันดึงขึ้นไม่ได้ มีคนดึงเชือกไหมมีคนดึงเชือกไหม โคตรหนักอะ มีคนดึงเชือกไหมมีคนดึงเชือกไหม ดึงเชือกอะ หนักมาก ลมมันตีครับแล้วมันดึงขึ้นยากครับ
เหนื่อยใจแทนทีมงานเลยแบบนี้ครับ แต่ว่ามันใกล้จะถึง อีกครึ่งอีกนิดหนึ่งครับนะ อีกอึดใจเดียวมันก็จะถึงแล้วโอ้ เห็นโลโก้เลย หัวฉายตัวนี้คมมากเลยนะนี่
เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวขออนุญาต ดูทางด้านจอสักครู่หนึ่งแล้วกันครับเนื่องจากทางด้านจอคุยกันไม่รู้เรื่อง ท่านผู้ชมที่เรารอสักครู่หนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวขออนุญาต
วันนี้ครับดีเจลีทองจีครับมา
ดึงจอขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับลมค่อนข้างจะแรง
มอบความสนุกถึงที่ อุดรธานีครับผมนะครับ หัวฉายชัดอยู่บ่ครับ นี่ขนาดจอยังไม่ตึงนะครับ อารมณ์เบาแล้วลมเบาแล้ว ลมเบาแล้วเอาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยไป เอาแล้วลมกำลังเบาอยู่ เอาชิบหายมาอีกแล้วไป ไป ไป ไปช่วยกันช่วยกันให้สัญญาณเสียง ไม่ต้องห่วงครับ หลวงตายังไงแกก็ต้องเอาขึ้นให้ได้ครับ ผมรู้นิสัยของแกดี ถ้าแกบอกว่าขึ้นจอใหญ่แกจะสั่งให้ขึ้นอย่างเดียวครับ แกไม่ให้ยอมแพ้ครับ ไม่มีเอาจออื่นมาแปะแน่นอนครับผม นิสัยของหลวงตาผมรู้นิสัยแกดีครับ ถ้าจอใหญ่ก็คือจอใหญ่ ถ้ามันล้มก็คือปล่อยให้มันล้มนะครับนิสัยแก ไปช่วยกันให้สัญญาณกันด้วยเด้อ ดูสลักดูไอ้นั่นด้วย เดินดูตลอดเลย เอาให้สัญญากันด้วยเด้อเวลาดึงอ่ะ เอาข้างล่างไปช่วยกันหน่อยไป ไปช่วยดึงเชือกกันก่อนไป ไม่งั้นมันไม่ใช่หรอก โอ้โห ลำบากไอ้ลมติดจอไอ้ตีจอติดไอ้กากบาทนี่แหละตีจอติด ไอ้เนี่ยมันก็เลย ไม่มีอะไรให้มันเล่นได้ เลยดึงยาก ก็ อดใจรอนิดนึงแล้วกันครับผมนะยังไงก็ต้องขึ้นให้มันจบครับ ยังไงก็ต้องขึ้นให้มันได้ ตีเข้าหน้าจอเต็มๆนะครับเนี่ยดูธงก็รู้ครับผมนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับ แฟนคลับนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงครับที่เข้ามาดูมารับชมแล้วก็ให้กำลังใจครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วกันครับผมนะ มันอาจจะดูยากครับดูยากสำหรับ ความพอดีการทำงานอะไรมันดูยุ่งยากครับผมแต่ สิ่งที่ได้คือ เราได้มีหนังจอใหญ่ให้ พี่น้องนะครับได้ดูได้ชมนะครับผมว่า หนังจอใหญ่มันทำงานลำบาก ขนาดไหนนะครับ <laughs> มันอาจจะดูบางคนก็จะดราม่าว่ามันใหญ่เกินความจำเป็นนะครับมันก็ใช่ครับผมมันใหญ่เกินความจำเป็นครับ แต่สำหรับบางเจ้าภาพที่เขาอยากได้ครับเขาจะได้ความอลังการความยิ่งใหญ่สำหรับงานของเขามันก็จะมีกลุ่มตลาด เขาเรียกว่าอะไรนะกลุ่มของเจ้าภาพนะครับที่เขาชื่นชอบแบบนี้เขาอยากได้แบบนี้มี มันอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีครับนะ ทีมงานก็ต้องใช้ความพยายามต่อไปนะครับผม เพื่อให้มันขึ้นได้สำเร็จนะครับ โอ้ลมก็หนาวเลยพี่น้องเอ้ย อุดรธานี ทำไมกลางคืนวันนี้ทำไมลมมันแรงจังอะ